ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ปอยแล้วนะครับ ในช่อง Glory Music Studio นะครับ วันนี้ก็จะจะมาสอนเพลงทุกวันเวลานะครับ เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่อมตะเพลงหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความหมายที่ดีเนาะ ที่เหมือนกับว่าเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจนะครับ เพลงนี้ก็พี่หม่องนะครับพิษณุไซงามแต่งเอาไว้นะครับผม ทีนี้เพลงนี้นะครับ original เนี่ยมันจะอยู่ในคีย์ A บางครั้งก็เล่นไปในคีย์ B เลยเนาะ แล้วแต่ว่ามันมันจะอยากจะร้องเสียงสูงขนาดไหนนะครับ ทีนี้ผมเอามาเล่นเปลี่ยนให้มันอยู่ใน G นะครับ แล้วผมหนีบ capo ปกติที่คริสตจักรของผมเนี่ยก็ถ้าไม่เล่นเป็น A ก็อาจจะ B flat นะครับ อาจจะร้องแบบสูงขึ้นมาหน่อยถ้าผู้ชายนำอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้ผมมาเล่นเป็น G นะครับ แล้วก็หนีบ capo ในเฟสที่สองนะครับ ถ้าผู้หญิงนำเนี่ยก็อาจจะอยู่ในคีย์ G ไม่ต้องหนีบ capo ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเพลงนี้เนี่ย พอผมใช้คีย์ G นะครับ ก็จะใช้คอร์ดในทั้งหมดนะครับของ G กันหมดเลย G A minor นะครับ B minor อ่า C D E minor มีคอร์ดยืมมาคอร์ดหนึ่งนะครับ คือคอร์ด F นะ อ่ามีบางท่อนนะครับที่เขาใช้คอร์ดเป็นอาจจะเป็นแบบ บี เซเว่น อย่างเงี้ยแต่ผมก็เล่นเป็น B minor ปกตินะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนไหนอีกมีส่วน pattern นะครับ pattern เนี่ยมันก็เล่นได้สองแบบนะครับ ผมใช้ทั้งสองแบบเลยนะครับอ่าแบบแรกก็คือเป็นแบบที่เรานิยมใช้ในเพลงช้าๆเนาะเอามาดีดให้เร็วขึ้นได้นะครับหมายถึงว่าเล่นเป็นเป็น pattern ที่อ่าลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะ pattern นี้นะครับสามสี่อ่า pattern นี้นะครับ หรือเป็นอีก pattern หนึ่งจะคล้ายๆเพลงมานี่เป็นเวลานมัสการนะครับ ก็จะเป็นลงขึ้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 นลง ใช้ได้ทั้งสอง pattern เลยนะครับ แล้วก็ความเร็วของเพลงก็เหมือนกัน เพลงนี้มันก็แบบเล่นเร็วเล่นกลางๆก็ได้นะครับ เล่นช้าๆก็ได้อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะอ่าสมมุติว่าผมเล่นประมาณแบบว่าเป็นเพลงช้าๆ มันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ สมมุติในประมาณ เจ็ดสิบห้า อย่างนี้นะครับ อ่า ผมใช้ pattern ไหนก็ได้นะ ทั้งสองอันเลย ก็ให้คนให้ให้ feeling คนละแบบอีกนะครับอ่าสามสี่ทุกวันเวลา อันนี้ pattern ธรรมดานะครับกายอยู่ใกล้ชิดพระ เดี๋ยวลองเปลี่ยน pattern นะมาอีก pattern หนึ่งนะครับ ทุกวันเวลา ลงขึ้นลงขึ้น ความรักของพระองค์ อ่าได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าแน่นอน pattern ที่สองเนี่ยที่เหมือนกับเพลงมานี่เป็นเวลาเนี่ยอันนี้ร้องยากนะครับ เล่นไปด้วยร้องไปด้วยอ่าใช้ได้เลยยากมันมันเหมือนกับว่ามีการแยกประสาทที่เยอะกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเล่นเป็นกลางๆก็ได้นะครับ กลางๆก็อาจจะสัก เก้าสิบห้า อย่างนี้นะครับอ่าเร็วขึ้น เดี๋ยว pattern ธรรมดาก่อนนะ one two ทุกวันเวลา แค่ อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ อีก pattern หนึ่งทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ อ่าถ้าเป็นกีตาร์ตัวเดียวนะครับ pattern ที่สองก็มันดีเนาะอันนี้ก็เป็นกลางๆนะครับไปที่ประมาณหนึ่งร้อยก็ได้เหมือนกันนะครับเพลงนี้อยู่ที่ช้าๆหรือกลางๆก็ให้คนละอารมณ์นะครับทีนี้เดี๋ยวผมเล่นในแบบช้าๆแล้วกันนะครับประมาณสักเจ็ดสิบห้านะครับประมาณนี้อ่า ไม่เร็วไม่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 เร็วเกินไปนะครับแล้วผมเล่นเป็น pattern ธรรมดาก่อนนะครับเพราะมือใหม่เนาะจะได้เอาไปเล่นได้นะครับ อ่าเป็น pattern ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับอันนี้เจ็ดสิบห้านะครับ เพลงมีสองชุดนะครับคอร์ดมาดูคอร์ดชุดนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นท่อน verse นะครับอ่าสามสี่ทุกวันเวลา ใครอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์จะ C major เซเว่น ก็ได้นะครับปล่อยนิ้วชี้ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญดีอีกห้องหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ถ้าเกิดจะกลับไปท่อนแรกก็ได้ก็ทุกวันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือไปฮุกเลยก็ได้นะครับทีนี้มาดูคอร์ดในท่อนฮุกบ้างนะครับอ่า one two three สรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ ที่ห้องหนึ่ง เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็จะแบ่งลองฝึกแยกก่อนนะครับแล้วก็เริ่มแรกก็ยังไม่ต้องร้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมไปเล่นที่ความเร็วที่เก้าสิบนะครับเร็วขึ้นมาหน่อยนะอ่าก็จะเป็นแบบว่ากลางๆนิดนึงนะครับเล่นเหมือนเดิมนะครับเล่นอยู่ในอันนี้แล้วก็ท่อน verse แล้วก็ไปคอรัสเลยนะครับอ่าเร็วประมาณนี้นะ เริ่มก็อาจจะดีดคอร์ด G เพื่อหาคีย์ในการร้องก่อนก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ในคีย์ A นะครับอย่าลืมอ่าแต่เล่นในรูป G นะ one two three four อ่าสักสองห้อง ทุกวันเวลา ใครอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญท่อนฮุกนะครับ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณที่ห้อง เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไปลองฝึกดูนะครับเพลงนี้อย่างที่บอกว่าจะเล่นช้าหรือเล่นเร็วก็ได้นะครับก็ได้คนละอารมณ์เนาะผมก็เอามาบางทีเป็นนำเป็นเพลงกลางๆนะครับก็ยังไงลองฝึกดูนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์เอาไว้เนาะที่แน่ๆคีย์ G เนี่ยน่าจะง่ายกว่า A แน่นอนนะครับแล้วก็มีเพลงอะไรก็ request เข้ามาเรื่อยๆนะครับทยอยทำให้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าเพลงที่พี่น้อง request เนี่ยก็เป็นเพลงที่พี่น้องกำลังฝึกแล้วก็อยากจะเล่นให้ได้อะไรแบบนี้นะครับก็ทยอยทำให้อยู่นะครับที่ยังไม่ขึ้นในจอเนี่ยก็ใจเย็นๆเนาะก็พยายามเรียบเรียงหาเพลงที่มันไม่ยากไม่ยากก่อนนะครับก็เก็บเลเวลเพลงที่ไม่ค่อยยากนี่ไปก่อนนะครับเรื่อยๆโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ถ้าอยู่ใน Facebook อะไรอย่างนี้นะครับก็หวังว่าเป็นพระพรแล้วก็รับพระพรร่วมกันนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ